ผู้หญิงคนนี้ทำไมทรงพลังเหลือเกินในวันนี้ ฟังเสียงร้องในวันนี้ทั้งพลังทั้งทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นละเอียดหมดเลยอะ
เป็นอีกคนที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร เพลงนี้ผมรู้ว่ามันยาก แล้วผมก็บอกเลยว่าผมชอบ
ลูกที่เขาขึ้นเสียงสูงๆเนี่ยมันออกมาคมชัดจริงๆ
ถ้าไม่รู้จะโหวตใคร โหวตหนูดีไหม อาจไม่สวยเท่าไหร่ แต่ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะคะ โหวตให้ฟ้า G6 ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อรักกันก็ชื่น เมื่อรักคืนก็ช้ำแต่เหตุไฉน ใจยังไม่จำว่ารักทำให้ เจ็บทุกที ปวดเหมือนโดนยาสั่ง แต่ฉันยังไม่หนี สู้อดสู้ทนรักจนป่านนี้ เรื่องเจ็บหรือดี มีทุกเวลา อยากมีรักใจเหมือนพระรามสู้ติดตามหานางสีดา ด้วยรักจริง ยิ่งชีวา พระรามงามหน้า พระรามงามใจ ที่ฉันจำช้ำมน เจ็บเพราะคนหน้าใส รูปสุดงามสมสังคมคลั่งไคล้ แต่น่าเสียดาย ใจ ทศกัณฐ์ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือ G6 ฟ้า สวัสดีครับฟ้า
สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าเธอคือคนที่ใช่ก็โหวตให้เธอเลยนะครับเราลองดูที่ว่ากรรมการจะว่ายังไงกันบ้าง คุณนีโน่กับคุณตั๊กสิริพรคุณจุ๊กจิ๊กอะไรกันครับ เชิญที่คุณนีโน่กันเลยแล้วกันครับ
ครับวันนี้ก่อนอื่นชมน้องฟ้าก่อนสวยนะครับน่ารักมากปิดหูปิดตาเคยเห็นกันตั้งแต่อายุน้อยๆตอนนี้พูดได้เลยวันนี้ออกมาทั้งร้องเพลงทั้ง บุคลิกลักษณะทุกอย่างเรียกได้ว่าโตเต็มวัยคือเป็นสาวเต็มตัวแล้วนะครับก็วันนี้ทำได้ค่อนข้างดีแต่ว่าส่วนของการร้องเพลงเนี่ยอาจจะตอนแรกไปสตาร์ท เขาเรียกอะไร เหลื่อมมานิดนึง มันก็เลยหาทางที่จะกลับ มาดึงกลับมาให้มันชัดๆเนี่ยมันน้อยลงไปแต่ด้วยวิธีการร้องด้วยความเป็น คนที่มีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์เนี่ยวันนี้เนี่ยถือว่าออกมาเป็นคนแรกแล้วก็ทำได้ดีมากอันนี้พี่ชอบนะครับพี่ชอบครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนีโน่ครับ ไปที่คุณตั๊กสิริพรกันบ้างครับ
ถือว่าเปิดมาดีนะคะวันนี้ คือฟ้ามาเต็มเลยลูกฟ้ามาเต็มมากพลังอารมณ์เพลงมาเต็มมากๆเลยนะคะ ดีมากๆเลย แต่พี่ขอตัวนี้นิดนึงที่มันเข้าท่อนฮุกอะลูกจ๋าอยากมีรักใจเหมือนพระรามสู้ติดตาม คือส่วนมันจะเป็นแบบนี้ถูกไหมคะฟ้า แต่ฟ้าจะมาแบบว่า อยากมีรักใจเหมือนพระรามสู้เนี่ยคือมันใช่ไหมเอิญพี่ว่าสูตรมันตรงเนี้ยนะเอิญคิดเหมือนพี่บอกพี่ไม่รู้นะบอลคิดเหมือนพี่หรือเอคิดเหมือนพี่แบบแค่ตรงเนี้ยอันเดียวอันเดียวที่พี่รู้สึกนิดนึงขัดนิดนึงแต่นอกนั้นมันแบบมาเต็มมากเลยสะใจอะสะใจฟังแล้วสะใจ
ผมคิดอีกอย่างหนึ่งพอผมฟังคุณฟ้าร้องแล้ว ผมอยากเป็นทศกัณฐ์ไม่อยากเป็นพระรามเลยอะ อย่าลืมนะฮะ คุณคิดดูทศกัณฐ์มี10หน้า
เปลืองครีม
10มือ แล้วคิดดู โอ้โห
จากข้อมูลเนี่ย เขาก็มี
หัวใจก็มีหัวเดียวนะหัวใจ
10 หน้า10 มือเท่านั้นเองแล้วนะฮะทุกอย่างมีอย่างละหนึ่งเหมือนกันฮะ
อ๋อ
<laughs> อ่ะมาถึงตรงนี้ครับฟ้าบอกอะไรกับพวกเราหน่อยครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะ ฟ้าก็ต้องบอกกับท่านคณะกรรมการแล้วก็ทุกๆคนนะคะ ที่ชมรายการบัลลังก์เสียงทองนะคะ ก็ในวันนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่สำคัญมากๆนะคะ ฟ้าก็ทำเต็มที่สุดความสามารถของฟ้าแล้วนะคะ เพราะว่าการร้องเพลงเนี่ยมันคือความฝันของฟ้า แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตที่สามารถทำให้เราเนี่ยเลี้ยงดูครอบครัวได้ วันนี้ฟ้าทำเต็มที่แล้วดีที่สุดแล้วค่ะ ยังไงก็ขอทุกคนเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ แล้วก็ช่วยโหวตให้ฟ้า G6 ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับประเทศไทยครับ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับใช่แล้วครับเครื่องที่วางอยู่ข้างตัวคุณนะครับหยิบขึ้นมาครับพิมพ์เลยนะครับ G6 ครับแล้วส่งมาเลยครับ 483 8228 เดี๋ยวนี้เลยนะครับถ้าอยากเห็นเธออีกครั้งในรอบชิงชนะเลิศและนี่คือ G6 ฟ้า
ขอบคุณค่ะ